พอเป็นสไตล์ผมไงมันมันง่ายเกินไปงั้นทุกคน แล้วมึงวางตัวนี้อีกละไอ้เหี้ย เอา ชิบหายผมแล้วทุกคน อ้าวเหี้ยเอ้ย What? What the fuck? สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม DewX นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม I นะครับ The Horror Game นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น เป็นบทที่สี่นะครับผีแม่มดนะครับ คฤหาสน์ต้องคำสาปนะทุกคนผมจะเล่นโหมดปานกลางนะ ไปทุกคน ก็ผมก็ให้ทุกคนโหวตกันใน YouTube แล้วนะครับว่าจะให้ผมเล่นเกม I หรือว่าเกมผีแม่ชีนะครับทุกคน ก็ มีคนโหวตเกม I เยอะไงผมก็ต้องมาอ่านเกม I นะครับทุกคน สมุดบันทึกแล้วทุกคน สมุดอะไรไม่รู้นะครับ ไหนทุกคน ต้องเก็บถุงยี่สิบนะทุกคน อ่าเราเจอสองถุงแล้ว เก็บลูกตาก่อนเก็บลูกตาก่อน ไม่ได้นะครับทุกคน อ่าสามถุงแล้วไป ห้องนี้ผมเข้ายังวะ นี่นี่ห้องเกิดนี่หว่า นี่ผมได้เลยทุกคน อ่าได้ตัวเลขด้วย โอ้โห เฮ้ยผีมานะครับทุกคนผีมา อย่าดูเสียงมาดิ ตอนนี้ผมได้หกถุงแล้วนะทุกคน มามันน่าจะไปแล้ว ต้องรีบมาตรงนี้เลย เจ็ดถุงแล้วนะทุกคน เฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรวะ เยี่ย เฮ้ยทุกคนมาแล้วเอ้ย ห้องก่อนนะทุกคน อยู่หน้าห้องผมเลยนะอยู่หน้าห้องผมเลยเนี่ย มันอยู่หน้าห้องผมเลย ผีแม่มดเป็นผีที่สยองนะครับทุกคนมันจะปล่อยคำสาปใส่เรานะ ดูเสียงมันดิ ไปไกลดิ ผมเล่นนี่ระดับปานกลางนะทุกคนขนาดระดับปานกลางนะ ระดับยากจะแค่ไหนกัน ไปมันน่าจะไปแล้วทุกคน ทุกคนผมมึนอย่าทุกคนผมทำผิด <laughs> มึงก็มาไวเกิน เดี๋ยวทุกคนหมดยาก นี่ไปแล้วไปแล้วแล้วทุกคนไปแล้ว ถ้าเรากดผิดเราจะเราจะมึนนะครับทุกคน เป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับทุกคน ไป เข้าห้องนี้ก่อน มันน่าจะลงไปชั้นล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวลูกตา ดูว่าห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยได้เจ็ดถุงอยู่นะทุกคน ผมต้องรอคุณดาววิ่งก่อนทุกคน ผมจะวิ่งขึ้นไปชั้นบนนะ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพสิ่งที่เหลืออยู่ของพวกเขา มาอีกแล้ว ให้ผมดู มันขึ้นไปชั้นบนทุกคน มันขึ้นไปชั้นบน ผมต้องลงไปเล่นชั้นล่างนะทุกคน ไป ไปทีละตอนนะทุกคน เดี๋ยวเก็บตาได้ โอ้โห ดักทุกที่เลย มาดีทุกคน ห้องตรงหน้าผมเมื่อกี้เป็นห้องจุกนะครับทุกคน นี่ถุงค่อยซ่อนไว้นะครับ บางอย่างผิดปกติไปจริงๆนะครับ นะผม ผมต้องกดไว้นะครับทุกคน ต้องหากุญแจนะทุกคน ตรงนี้ นี่มาทางไหนอะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมาทางนี้ทุกคน เฮ้ย อย่าเลยวิ่งวิ่งมาเดี๋ยวดิ ห้องอยู่ข้างหน้าผมนะทุกคน มาดิผีมด ผีมดมาดิ กูแล้วอยากเจอยังเลย ไอ้พวกที่ถือไม้แล้ว ทุกคนมาแล้ว มาดีมาดีเปิดประตูได้นี่ฮาเลยนะ ผีบ้า ทุกคนเราได้สิบเอ็ดถุงนะทุกคน ผมก็มีลูกตาสิบนะครับเขาจะเล่นสบายๆหน่อย อยู่ในห้องอยู่ไหม อยู่ไหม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  สเต็ปนี้เป็นสเต็ปของคุณทีเอ็มนะครับ สอบโยกประตูนะครับ รอผีนะครับ มันลงไปไหนวะ มันลงมาอีกแล้วทุกคน ผมจะดูฝั่งนู้นผมก็ต้องโดน โดนมันเป็นไม้กางเขนนะทุกคน มันจะเสียเวลานะครับ เบาเสียงนิดนึงน่ากลัว ยัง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 ไม่มาทางนี้นะครับทุกคน ผมต้องขึ้นไปเล่นชั้นบนให้ได้ทุกคน อยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน ผมต้องรีบเล่นนะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ผมต้องกดให้ก่อน เฮ้ยเยี่ยมมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เก็บไล่ผมทันนะเมื่อกี้อะ มันอยู่ตรงไหน ชั้นบนอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน ผมจะขึ้นชั้นบนอยู่แล้วทุกคนเมื่อกี้คือเราอย่าโดนไม้กางเขนมันหรอไอ้ตรงที่เราต้องกดให้ไปตรงปุ่มสีเขียวให้ได้ทุกคน ผมขึ้นชั้นบนเลยมา ผมแน่พอ รีบดิ เหี้ย เอา เหี้ยมันอยู่ชั้นบน ทุกคนมันอยู่ชั้นบน ผมว่ามันอยู่ชั้นกลางอยู่นะครับทุกคน อ่าอะไรวะ เนี่ยอยู่แถวหน้าห้องผมนะครับทุกคน เนี่ยวนกลับมาวนกลับมาวนกลับมา ผมต้องไปเก็บถุงชั้นบนนะครับทุกคน อย่านะ มันอยู่ชั้นไหน มันอยู่ชั้นบนนะทุกคน ผมจะโยกไปเล่นชั้นบนเลยได้ปะ ได้ปะ ได้ไหมไม่รู้นะ นี่เสียงมาแล้วผมว่าผมว่ารีบถอยก่อน <laughs> เสียงมันมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยเหี้ยวิ่งลงมาไปจังวะ โอ้ระดับปานกลางนะครับทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำระดับยากด้วยนะครับทุกคน แต่ระดับปานกลางจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับตอนนี้ พูดถึงระดับยากแล้ว ลงชั้นล่างทุกคนลงชั้นล่าง จังหวะนี้เราต้องเล่นชั้นบนให้ไวที่สุดนะครับทุกคน เท่าที่ทำได้ไป ทุกนี้ยังเรายังไม่ได้เปิดนะ นี่สิบสองถุงแล้วทุกคน อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมไปกดเล่นตัวนี้ก่อน ไอ้เหี้ยมึนแปดวิเลยทุกคน ได้สิบสี่ถุงแล้วทุกคน เนี่ยถ้าเรามึนเราเราจะช้าลงนะครับทุกคน เอาหายแล้ว ตัวนี้ใช้เลยนะครับทุกคนที่เราเก็บต้นเกมมานะครับ ตัดแล้วก็เดินไปเลยทุกคน ภาวะของเด็ก ตัวนี้เป็นห้องวาร์ปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาวาร์ปตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอฟาร์มชั้นล่างให้หมดก่อน มาเดี๋ยวผมไปดูตาก่อน อยู่ชั้นล่างอยู่นะครับ สบายเลย เราเล่นสบายเลย ถ้ามันอยู่ชั้นล่างอยู่นะ เราได้กระดาษอะไรวะ ตัวนี้เป็นห้องอะไรวะทุกคน รู้สึกอึดอัดจัง เฮ้ยมันมาเหรอวะ มาไวเกินไปเปล่า เหมือนมันจะขึ้นมาทุกคน โคตรน่ากลัวเลยทุกคน เสียงอยู่ใกล้ๆผมนะ เสียงอยู่ใกล้ๆผมนะ วิ่งหนีวิ่ง วิ่ง เย้ย ผมต้องไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน เป็นชั้นบนนั่นแหละทุกคน แต่ผมต้องไปฟาร์มอีกอีกฝั่งหนึ่งไง ผมมาทางขวาไง คือขึ้นตรงบันไดมาผมต้องตรงไปนะทุกคน แต่มันมีอันนั้นดักไว้ผมเลยมาด้านขวาดีกว่านะ มันง่ายนะครับ แต่ตอนนี้จะออกไปยังไงไม่รู้นะครับ ตามีสิบแปดนะครับ เอ้ยลงมาชั้นล่างว่ะ มันวาร์ปได้หรือเปล่าวะทุกคน โคตรไวเลยนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งผ่าดิ มา มา อุ้ยอะ ดักทุกทางเลย นี่ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยทุกคน เจอหมายเลขนะครับ เจอถุง สิบเจ็ดถุงนะทุกคน ค้นหารหัสผ่านนะครับทุกคน สิบแปด โอ้ยเฮียดูเพลงดิ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
โอ้โหอย่าปิดเถอะสภาพ สภาพเพลงไม่น่าฟังเลยนะครับทุกคน มา ตรงนี้ต้องทำอะไร ก็มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ เป็นหมาแล้วบ้านนะครับทุกคน ตรงนี้น่า จะให้เลื่อนรูปหรือเปล่าทุกคน โคตรยาก เอ้ยเหี้ยผีมา กว่าแล้วมาจะเล่นตรงรูปนะครับทุกคน นี่หน้าห้องผมเลยทุกคน เล่นออกไปแล้วออกไปแล้วทุกคนออกไปแล้ว ผมสามารถจุดจุดทางนี้ได้นะทุกคน ได้ไหม แต่แค่สองถุงเองกูขอเถอะเอี้ย ปล่อยไปเถอะ เอ้ยลงไปชั้นล่างนะ มาผมจะไม่เล่นตรงรูปละ ผมไปหาของต่อนะทุกคน โรงพยาบาลก็ใช้ไม่ได้นะทุกคน โอ้ไฟก็เสียนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ฟาร์ม นี่ไงตัวเลข ตัวเลขผมครบยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองลองไปเปิดตู้ตรงนี้ดู มันต้องการรหัสผ่านนะ เอาได้นะทุกคน เราลงไปชั้นใต้ดินนะครับทุกคน มันอยู่ชั้นกลางว่ะทุกคน มันผมโดน ต้องกดทุกอันเลยนะครับ อ้าวชิบหายกูแล้ว ชิบหายกูแล้ว ห่างเอ้ย ก็รีบนิดนึงนะครับ ชิบหายแล้ว เอ้ย หายแล้วหายแล้ว อ้าวมันขึ้นมาทุกคน มันขึ้นมานะ เอ้า มึงลงทุนซ่อนไว้ในฝาชักโครกเลยเหรอ เหี้ย เนี่ยตรงนี้ทุกคน ตรงอยู่ซ้ายมือเนี่ย ตรงที่ผีผ่านนะครับทุกคน อยู่หน้าประตู เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปไงทุกคน ผมจะแบบลงไปชั้นล่างแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ เพื่อจะเป็นแบบผมแบบจะเล่นแบบสายยากๆไงทุกคน เนี่ย ผมจะไม่เก็บนะครับทุกคน ผมจะลงไปชั้นล่างนะครับ แล้วก็เปิดกุญแจแล้วก็จะจุกขึ้นมาแล้วก็ผ่านนะครับทุกคน พอเป็นสไตล์ผมไง มันมันง่ายเกินไปไงทุกคน แล้วมึงวางตัวนี้อีกละ ไอ้เหี้ย เอา ชิบหายผมแล้วทุกคน อ้าวเหี้ยเอ้ย เป็นไงทุกคน ที่จริงผมจะผ่านง่ายๆก็ได้นะทุกคน แต่ผมแบบชอบแบบยากๆไง มาเรามาเล่นใหม่กัน รอบนี้ผมจะผ่านให้ดู เอาไอ้เหี้ย มาทุกคน เกมที่สองนะครับ ตอนนี้ผมจะผ่านแบบ ยากๆดีกว่า เออ ไม่คิดไม่หลับนะครับทุกคน เมื่อกี้ มันวางตรงกับดักนั่นไง มันเป็นกับดักของมันไงทุกคน ไม้กางเขนของมันอะ ไม่งั้นผม ผมผ่านแล้วนะครับทุกคน ผม ดูเข้าห้องนั้นได้แล้วไง ผมรีบด้วยเมื่อกี้ มันแบบบวกกับความกลัวด้วยทุกคน ไป เราเล่นเกมไวเลย นี่เจอเลยต้นเกมเลย อยู่ที่เดิมนะครับเลย บางครั้งมันก็เปลี่ยนนะ มาหกถุงแล้ว มันจะซักแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยมาแล้วเหรอ ฮะ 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 ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ เนี่ยเมื่อกี้ผมพลาดไอ้ตรงเนี้ยแหละ ช่วยทำอะไรไม่รู้นะครับ อ่ามาดิ รอบนี้ผมตึงเฉยเมื่อกี้ผมได้ลูกตาโคตรเยอะเลยทุกคนเห็นไหม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามลูกตาเลย แทบไม่ได้ใช้อ่ะโคตรตึง มีช่องอื่นตึงกว่าช่องผมไหม มา สักแค่ไหนกัน สักแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยเยี่ยมลงมาเฮ้ยเหี้ยผมจะรีบไปผมจะรีบไปห้องจุกผมจะรีบไปห้องจุกห้องจุกข้างหน้าผม อย่านะ อย่านะ เก็บถุงก่อนเข้าห้อง มันอาจจะตามผมมานะครับทุกคน มาได้เก้าถุงแล้ว ต้องรอคุณดาววิ่งก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็ดูมันก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน กำลังลงมาชั้นล่างนะทุกคน ขอดูหน้าชัดๆดิ มาดิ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  เข้ามาไม่ได้ดิ เมื่อกี้ผมก็โดนไปหนึ่งทีนะครับโดนฟาดที่หน้าเลยนะทุกคน ไหนดูตาก่อน อ่ากำลังขึ้นไป ขึ้นไปไกลๆเลยไป อย่าลงมานะมึงอะ ตัวนี้ผมไม่ต้องผมไม่ต้องกดนะทุกคน ถุงน่าจะอยู่ที่เดิม เนี่ยคนเมื่อกี้ผมจะมาเอากุญแจเปิดห้องนี้แล้วก็ผ่านแบบยากๆไง สุดท้ายก็ไม่ผ่านนะทุกคนเนี่ยต้องหากุญแจ ที่จริงผมจะหาง่ายก็ได้นะ แต่มันจะง่ายเกินไปไงผมชอบแบบยากๆอะทุกคน อ่ามาดิ ลูกตามีแปดนะ อ้าวสิบสี่ถุงแล้วนะ อ้าวชิบหาย ชิบหาย เออหายมือหายมือ ไหนทุกคน สิบห้าถุงแล้วนะ แค่ผมต้องขึ้นไปชั้นบนนะทุกคนตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมันมันมันขึ้นไปชั้นบนนะทุกคน เหมือนมันดักอะทุกคน มันดักผมอะ ผมต้องจุดไปห้องกลางก่อนนะครับ แล้วรอมันลงมานะ อย่าเพิ่งลงมานะอย่าเพิ่งลงมานะ ลงมาเนี่ยผมตายแน่ อ่าเราต้องเข้ามาห้องนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็รอมันลงไปชั้นล่างหรือว่ามันผ่านหน้าห้องผมไปนะครับผมจะลงจะผมจะขึ้นไปชั้นบนนะครับทุกคน นี่ไงมันเป็นแผนมันเป็นแผนทุกคนนี่มันเป็นแผนนะมันเป็นแผนของผมเอง อย่านะเฮ้ย รอบนี้ผมจะผ่านให้ดู เมื่อกี้ติดเล่นไปไหนจะเอาแบบผ่านยากๆนะครับทุกคน เยี่ยม มันขึ้นเป็นดักเลยทุกคน ดูดูได้เลยเลย ดูได้เลยเลยเห็นไหมถ้าผมออกไปไง มันทำเป็นไปตรงนู้นไงแล้วมันก็กลับมา นี่มันน่าจะลงมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยลงไปชั้นล่างทุกคนมาลงชั้นล่าง นี่คือจังหวะดีของเราเลย ด่วนเลย นี่เราจะจุกเล่นห้องขวาก่อนนะครับ นี่ เจออีกถุงครับสิบหกถุงแล้วนะทุกคน เอามาวางทำไมวะ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆเอาจริงๆเนี่ยดู เนี่ย โคตรชิว สิบเจ็ดถุงแล้วนะทุกคน เฮ้ย ไม่ไม่เอา ผมจะมา เอาเลยมาเปิดห้องนี้ก่อนนะทุกคน นู่นนี่อีกสองถุง ในถุงนึงนะทุกคน เห็นไหมผมจะผมบอกแล้วจะผ่านง่ายๆก็ได้นะ ผมเลือกที่จะผ่านยากๆไงตอนต้นเกมกูจุกห้องไหนวะเนี่ยห้องกลางนะทุกคน ขึ้นห้องบนมันขึ้นห้องบนทุกคน มันขึ้นไปห้องบน ผมว่าจะขึ้นไปตาม เฮ้ยแล้วพี่อยู่ไหนวะ อ้าวลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นค่อยๆคุยกันลูกพี่ ผมเห็นถุงแล้วทุกคนแค่เราขึ้นตรงบันไดตรงไปมันจะอยู่ในตู้แล้วนะ ตอนผมตายตอนแรกเดี๋ยวผมบอกว่าจะไม่เก็บนะครับตอนนี้ขอเก็บนะในคลิปมันจะนานนะครับทุกคน ผมจะรอคุณดาววิ่งนะทุกคน เหลือสี่สิบวินะครับทุกคน มาทุกคนคุณดาววิ่งผมเสร็จแล้ว มันอยู่ชั้นบนนะทุกคน ใช้ตาเรื่อยๆเลยทุกคน พอดีตามีเยอะครับ ไม่ลงชั้นล่างหรือเปล่า เฮ้ยจริงว่ะ ผมจะรีบขึ้นไปชั้นบนทุกคน ต้องรีบขึ้นไปชั้นบนนี่ตรงหน้าผมเลยเห็นไหม เอ้ยเหี้ยเบอร์นี่แล้ว ดูตาดิมันอยู่ชั้นล่างนั้นทุกคน มาทุกคนผ่านเลยดีกว่า เราผ่านเลยดีกว่ามา ในคลิปมันจะนานนะทุกคน เห็นไหม ผ่านง่ายๆทุกคน เห็นไหมทุกคน ผ่านง่ายๆครับทุกคน ใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีสิบแปดวินะครับ โคตรตึงผมบอกแล้ว โหมดมาตรฐานนะ โหมดปานกลางนะครับทุกคน ระดับ ระดับปานกลางนะครับทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Eye ในบทที่สี่ผีแม่มดนะครับ ก็เจอกัน part หน้าครับ ผมจะเป็นระดับยากนะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับในการตามคลิปต่อๆไปนะทุกคน เป้าหมายของผมคือตอนนี้คือร้อย sub นะครับนะฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ